ครับช่วงนี้ก็ได้ปลาหมานมาหนึ่งตัวนะครับ ปลาหมอตะกรับ ได้บางเผลอแป๊บเดียวนะครับ อันกลับมาดูออกทุนนอนละ โอเคนะครับ อ้วนมาก กลืนเลย กลืนมิดเลยนะครับ เรียบร้อย มิดเลยนะครับตัวนี้ มองไม่เห็นตัวเบ็ดเลย ปลาหมอตะกรับ เรียบร้อยกินอย่างนี้ ลงไปสุดๆเลยนะครับ สลับชีพไปหนึ่งตัว อ้วนๆนะครับ ครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็น้าบังมาตก ที่บ่อดินนะครับซึ่งหมายนี้นะครับน้าบังมาตก นานแล้วนะครับประมาณสัก สักเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ มาตกแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้ามานะครับไปตก ที่หมายอื่นนะครับ ไปตกหมายแต่แต่ควนน้อยนะครับ ก็ที่ควนน้อยก็พอได้พอได้ตัวอยู่ แต่วันหลังนะครับไปก็ได้มาแค่แต้มเดียว สำหรับวันนี้นะครับมาตกที่จุดนี้ก็ได้ปลาหมอตะกับนะครับ มาหนึ่งแต้ม ตอนที่ข้ามาใหม่ๆก็ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆนาๆนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ก็ได้ปลาหมอตะกับไปหนึ่งแต้มสวยๆนะครับจังหวะที่น้าบังไปทำธุระพอดีนะครับ กลับมาถึงก็เห็นทุ่นลอยแล้ว ก็ได้ปลาหมอตะกับมาหนึ่งตัวแล้วก็ไม่ได้ซูมทุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพราะว่า ปลาเข้าช้านะครับ มานั่งเงียบ นั่งเงียบนานมากนะครับน้าบังมาตกตั้งแต่ สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งแล้วก็ช่วงนี้ก็ปลาก็ไป ปลาเข้าไปเป็น <laughs> ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับได้มาหนึ่งแต้ม แต่ก็มาเอาบรรยากาศนะครับบริเวณนี้ นั่งตกตอนเย็นๆกินลมชมวิว นะครับดูบรรยากาศของบ่อดินโอเคนะครับ เดี๋ยวมาลอง เออชมกันดู อาจจะถ่ายกล้องหลังอย่างเดียวนะครับเพราะว่าปลาเข้าช้ามากกว่านี้ ถ่ายกล้องหลังอย่างเดียวมาชมกันดูนะครับว่าจะได้แต้มเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับไป ครับก็ได้ปลาตะเพียนมานะครับไซส์สวย หนึ่งแต้มเมื่อกี้ก็ปั้นเม็ดนะครับปั้นเม็ดเล็กๆลากปื๊ดเลย เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนะครับ โอเคละ ปรับกล้องนิดนึง วันนี้น้าบังไม่ได้ไม่ได้ซูมทุ่นนะครับ เพราะว่าปลาเข้าช้ามาก ตะเพียนไซส์สวยนะครับ นี่ครับตะเพียน ไซส์สวยมาก ใช้ได้หมานแล้ววันนี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับดึงปื๊ดวัดไม่ติดน่าจะเป็นปลาเล็กๆนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับหมายที่บ่อดินนะครับที่น้าบังมาตกตั้งแต่ช่วง สี่โมงครึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับสี่โมงครึ่งก็ปรากฏว่าได้ปลาตะเพียนแล้วก็ได้ปลาหมอตะกับไปนะครับอย่างละหนึ่งตัว <laughs> ปลาพอ พอตอนหลังๆนะครับมีน่าจะเป็นปลาเล็กนะครับเข้ามากินลาก ทุ่นจมปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับแต่ว่า วัดไม่โดนก็น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ เสียดายมากส่วนปลากระสูบนะครับน้าบังตีสองสามรอบนะมันไม่กัด <laughs> ตีเข้าไปที่ฝูงมันเลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มืดแหละ หกโมงครึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็มันครึ้มฝนด้วยนะครับ ที่จริงก็น่าจะ ตกได้อีกสักระยะแต่ว่ามืดมืดเงาฝน ก็น้าบังก็ต้องขอ อ่า ตกไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้าบังนะครับหรือว่าเพื่อนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้น้าบัง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ